ถ้าหนูตัดที่นี่ก็ก็ต้องมาตัดที่นี่ประจำแล้วใช่ไหมเนี่ย
ก็แล้วแต่พี่สะดวก
น่าจะใช่
วันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนวิธีการตัดผม ท้ายทอยที่มันย้อนนะครับ แล้วก็ลูกค้าบ่นว่า ลูกค้าจะต้องการให้ท้ายทอยมันสั้น เพื่อจะไปทายานะ พอดีลูกค้าน่าจะ แพ้ใช่ไหมอาการแพ้คันอะไรสักอย่างเนี่ย จะต้องทายานะ นะครับ ก็สรุปว่าเราจะใช้ นะครับ เจ้ารองฟันประมาณตั้งเบอร์สองนะ ในการไถผมทิ้งนะครับ
แบบนี้บ้านเรา มาหรือเปล่า
สวมรองฟันเบอร์สอง นะครับ สวมรองฟันเบอร์สองนะครับ แล้วก็ ดูใกล้ๆนะครับ ไถทิ้งเลย ไถก็ไถสไลด์ออกนะ
อะไรนะ
นะครับ ไถ ไถทิ้ง เอาไปใกล้ๆเอาเข้าใกล้ๆไอ้ มาเนี่ยไถ นะครับ เพื่อความรวดเร็วช่างใหญ่ได้แบ่งผม บริเวณเหนือไปหูนะครับนะ โค้งๆนิดนึงไม่ได้ตรงนะโค้งๆหน่อยๆไถนะครับไถ
อืม
มีสองหลังที่เดิม
ไถมันสั้น
ใช่เป็นบ้านที่เขา
นะครับ
เขาเอาแบบมาให้ดูเป็นตัวอย่าง นะ
อืมผมเลยว่า
<laughs> เขาน่าจะอนุญาตแหละ
ขาเกิด
ไถขึ้นไปเลย ทีนี้บริเวณท้ายทอยเนี่ยนะครับ เราจะใช้รองฟันเบอร์หนึ่งนะ จะสวมรองฟันเบอร์หนึ่งครับ เพื่อจัดการท้ายทอยเนี่ยให้มันสั้น เข้าไปนิดนึง ถ้าเบอร์สองเดียวมันจะรกๆอยู่ ครับ คว่ำไปเรื่อยลงไถเพราะผมย้อน
สนใจอะไร
ผมลูกค้าย้อนนะ
อืม
ผมศิลปะผมดู ทำเองไม่ได้ทำอะไร
ที่ทำอะไรศิลปะได้ขนาดนี้
เสร็จแล้วก็
วาด
ถอดรองฟันออกตวัดตวัด
ตามเรือ การแสดงก็ศิลปะนักร้องศิลปะ ช่างทำผม เอาศิลปะมาใส่
เนี่ย
ครบเลยความสวยงาม
ประมาณนี้นะครับก็พอนะ
ถ้าพี่วาด
นี่เราก็จะ
จะสร้าง
ใช้หวีเก็บรายละเอียดนะ
ใหญ่นะ
ไม่เอาออกนะไม่ใช่
มันน่าพูดน้อย
ใช่
บริเวณนี้ครับ
แค่ไอ้ที่เขาจะนั่งข้างบน
เอียงเอียงหวีแล้วเก็บรายละเอียดออก
มันเป็นอย่างนี้
นะ
เขามาทำแบบอย่างเดียวของ
ถ้าบอกว่า
เนาะ
ลงทุนกับ
หลังจากเราตัดเสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้แปรงปัดกวาดเศษผมออกนะ แปรง
อยากติดใจไหม
ผมที่ไม่ทำไปทำที่ เขาค้อ ไม่ไปเลยเพชรบูรณ์เนี่ย
ไปให้อะเดี๋ยวไปเป็นคนแทน ไม่ให้ไม่ให้
ด้านหลังลองพี่ลองดูข้างหลังนี้ เอาใส่แว่นดูดิ
ค่ะ
พอไหมประมาณนี้
ไม่ใช่นะบอก
ได้อยู่
พอไหม
อยู่ในนี่แหละไม่เอาออก
พอจ้ะ
พอดีนะ
ชอบ
จ้ะ
ชอบมากเลย
ครับ มา ทำไมช่างใหญ่ต้องไถจากสั้นไปหายาว ต้องการให้ มันไม่เกรียนเกินไปนะเพราะว่าเป้าหมาย ลูกค้าต้องการจะทายาแค่บริเวณข้างล่างนี่เองครับไม่จำเป็นต้องไถสูงนะ เพราะฉะนั้นข้างบนเนี่ยควรจะเป็นเบอร์สอง ข้างล่างควรจะเป็นเบอร์หนึ่งก็พอแล้ว
มีใครว่าง
นะครับ
เนี่ยที่จะเนี่ย
เพราะว่าเป้าหมายที่คอลูกค้าแดงๆตรงนี้
ว่าง เดี๋ยวจะเอาเก้าอี้นี้
ไอ้คือจะต่อให้ผมนะไปทำตรงที่นั่งขวาผมไม่เอาผมกลัวเป็นสนิม
นะครับ นะครับบริเวณท้ายทอยตรงนี้ ก็ไถขนอ่อนทิ้งนะ
พี่เดี๋ยวเวลาวันลูกค้าเราก็เลย
ใช้เช่าคลิปเปอร์ไถ
พอพอว่างปุ๊บเราก็จะไปให้คน
จะได้คนบ่อย
เออ ไม่เราไม่ว่างไง
ไถ
พอว่างปุ๊บเราก็จะหาเวลา
แค่นี้ก็สวยแล้ว
รีแลกซ์ มันหายไปไหนวะเมื่อ
บริเวณตรงนี้
เมื่อกี้ให้
ดูมันมันจะยาวนิดนึง
หยิบ
สไลด์ขึ้นไป
เป็นห้องกระจกนี่ เห็นไหม
มันจะร้อนนะดิ
ไม่ใช่เป็นร้าน
คือปกติลูกค้าก็ไม่ไม่ได้เปิดให้ให้ให้คนอื่นเขาดูหรอก
นะ
บริเวณท้ายทอยแต่ว่าเราก็พยายามตัดให้สวยเผื่อลูกค้าจะเปลี่ยนอารมณ์เป็น
แสนเจ็ด
เป็นรวบไงเป็นลักษณะแมนบันอะไรก็ได้นะ
แสนเก้า สิบแปดตารางเมตร
ทีนี้ผมไปชี้ไป ชี้ไปปากช่องใช่ไหมแล้วก็สวนตั้งแต่ปากช่อง
ไม่คือถ้าเดี๋ยวเดี๋ยว ที่ตั้งใจอยู่ดีใจอยู่
สวนมา ย้อนต่อมา
เพราะว่า
ทำเองนะตั้งใจทำนะ
เพราะผมเป็นที
นะ
นะแค่นี้ก็เสร็จแล้ว
ที่
กี่บาท
ไม่กี่บาท
นะครับวันนี้ก็
แทงกระจกแทงอะไรให้ในราคา
ขอขอบคุณนะครับลูกค้าชื่อคุณอะไรนะ
เนอะ
ชื่อน้ำค่ะ
คุณน้ำนะที่อนุญาตถ่ายคลิปนะขอให้แล้วปัญหาเกิดจากอะไรไอ้
ค่ากระจก ตู้ยาว
แปดตารางเมตร
ท้ายทอยแดงๆเนี่ย
แพ้ยา
ไม่แพงร้อน
แพ้ยายา
แพ้สารเคมี
เออถ้าไม่งั้นไม่งั้นพี่จะทำ
เหรอ
ไม่ได้เพราะว่า
เพราะว่าเวลาเขามาฉีดหญ้า ฉีดยาหญ้าที่บ้านอ่ะ
ครับ
ผมเคย
มันจะละออง
ทำไม่ได้
อ๋อ
มันจะลงไอด้วยแล้วก็จะขึ้นตามตัว
แล้วตอนนี้ที่เรามารอ
ต้องไปฉีดยา
แล้วแล้วถ้าถ้าเขาตัดหญ้าโดยที่ไม่ฉีดยาได้ไหม
บ้านเรา
ข้างหน้าบ้าน
ฉีดยา
ได้ไปแจ้งอบตแล้วเขาก็จะ
น้องเก๋
ไม่สวยเข้าบ้านข้างหน้า
มีวิธีเปลี่ยนแปลงทำใหม่
อ่านั่นก็
สีขาว
ไม่งั้นเราเราก็คันแพ้
เป็นฝากเตือน
เอาเอาเอา
ตลอด
เออ
ขนาดนี้พอ
ก็ฝากเตือนคนที่จ้างไปตัดหญ้าที่บ้านด้วย
สองจุดห้าคูณสี่พอไม่ต้อง มาก
ที่เราก็
ว่าอย่าฉีดยา
ตรงนี้ในบ้าน
ค่ะ
ให้ตัดอย่างเดียว
แยกมาตรงนี้ตรงนี้มันกินสี
ใช่
นั่นแหละนี่คือเป็นผลข้างเคียงของ
ด้วย
ใช่ ผลของ
เอ่อ
สารเคมี
ของ สารสารเคมี
สวยสวย
นะครับเพราะว่ามันอ่อนไหวง่ายนะพวกผู้ใหญ่นะ
ใช่
ทำกับข้าวทำขนมทำอะไรใช่ไหม
นะครับ อืม
คันถึงต้องไปให้หมอฉีดยาให้
แล้วเราบอกว่าลูกค้าไม่ทำก่อนเอา
อืมน่ากลัวมากเลย
บางคนแพ้เนี่ยเป็นคนแพ้สาร
เวลาเขาเราก็ต้องเป็นของเขาเองเราก็เป็น
เป็นคนแพ้ง่าย
เคมี
ของเรามันก็จะตีกันนะ
ครับครับโอเควันนี้ขอบคุณลูกค้ามากครับที่อนุญาตถ่ายคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะนี่ก็
แล้วนะ
เอฟ ซี จากที่ไหนนะปากช่อง
นั่งอยู่แล้วก็จะทาน
ปากช่องครับ
มาดูมาดูการตัดคิดว่าตัดได้ไหมแค่นี้
ค้าก็ต้องดูแลทำผมก็จะทำ
ได้ครับ
สบาย
สบาย
ใช้รองฟันเบอร์สองกับเบอร์หนึ่งแค่นี้นะ
ครับ
ไถไถไถมันสวยๆหน่อยแบ่งผมขึ้น แล้วก็ไถจุดจ้าดโอเคลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
ซอย
บานไปหมดเลย
ซอยซอยมันมีซอย
ตอนนี้นะครับลูกค้า บอกว่าอยากจะ สั้นเลย เพราะว่า ถึงจะเป็น undercut ไปก็เท่านั้นนะก็จะคันคอเหมือนเดิม
ใช่
นะครับ นะครับถ้างั้นช่างใหญ่ก็จะเปลี่ยนเลย โดยการนะครับตัดทิ้งเลยไอ้ตรงนี้ จวดจวดไปเลย ตัดทิ้งไปเลย นะครับนอนนอนหวีแล้วสไลด์ขึ้นไปเลย ไปเลย นะครับ ด้านหลังก็จวดขึ้นไปเลย
ลม
เออลูกค้าขายเนี่ยเขาก็
เรื่องยาก
จวดไปเลย
เอออย่างนั้นเราก็ช่วยสมมติมันเที่ยวไปเออมาตัดอะไรอย่างเงี้ยได้อะไรเงี้ย
ง่ายดีก็ตัดเหมือนรองทรงสูงนั่นแหละนะครับ
ครับลองทรงสูง
ตัดเหมือนรองทรงสูงอ่ะด้าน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 หลังอย่างเดียวนะ ด้านข้างเดี๋ยวค่อยว่ากัน นอนนอนอยู่แล้วก็จวดไปเลย นิ่ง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 ไว้
เยอะไป
แนบยกลอยเลื่อนเลื่อนขึ้นไป ตัดแต่งให้เป็นรูปตัวยูนะครับด้านหลังนะด้านข้างนะ เป็นรูปตัวยู
เวลาติ๊กผมมาติ๊กไปใหญ่ๆแล้วทีนี้ซอยสั้นก็จะเป็นใหญ่ใหญ่ๆแล้ว
แล้วก็ค่อยๆลอยขึ้นไป
เออเออใช่ไหม
เออเออ เวลาติ๊กไป
เออจริง
มันจบจบไปซะ
ผู้ชายมันเหมือนเจอทุกหนัง
ด้านข้างจะเอาไงพี่ด้านข้างนี่จะเอาจวดทิ้งไปเลยไหม หรือจะเก็บให้เป็นผู้หญิงหน่อย
<laughs> ยังไงดีให้เป็นผู้หญิงหน่อยไหม
โอเค
มันทัดหูได้ใช่ไหม
ผมว่าตอนนี้มันไม่เหมาะที่จะทัดแล้วล่ะพี่
ไม่ไม่ไม่เหมาะครับ
งั้นก็เอาออกไปเลย
โอเคโอเคเอาออกไปเลย
อ่า
ถึงไปง่าย
ก็ขอให้พี่สั่งมาเท่านั้นเอง ตรงนี้ก็ความแบบนี้เราเก่าเก่าเก่านะ นะครับตรงนี้ก็ ไหนๆก็มันก็ไหนๆแล้วอะ ก็ตัดทิ้งไปเรื่อยๆแบ่งผมบริเวณจุดเถิกนะ ยกขึ้นก็ จวดเลย
อืมไว้ตอนนิด
อืม อืมตอนนี้ก็จอนก็งอหมดแล้ว พับหัวมาข้างหลังก็จวดเลย
นี่หล่อ
อืม จะให้เป็นสาวหล่อหรือไงวันนี้
หล่อ
รอน้องมัน ไม่ได้ เรา เออแล้วมันไม่
พับหัวลงมานะครับแล้วก็นอนอยู่ก็จวดเลย
ดีดี
มันอิ่มแล้ว
จวดเลย
เห็นไหม
คว่ำ
เปิดเจอเดี๋ยวเราก็ต้อง
ท่องเที่ยวนี่เลย
เอาไว้ข้างเดียวอย่างนี้ได้ไหม
ได้สิแล้วพี่เป๋ฝั่งไหน
พี่ไม่รู้
ไปฝั่งนี้
โอเคถ้างั้นถ้างั้นเอาไว้ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นยาวฝั่งนี้สั้นกันได้สิ
ได้ไหม
แต่ฉันไม่ต้อง
ตัดไปเลย แล้วที่ลูกค้าสั่งอ่ะได้หมดอ่ะ อืมมันร้อนแล้วปาดออก
ไม่ใช่
ประมาณนี้พี่ ส่วนด้านข้าง
อะไรนะถังญี่ปุ่นเหรอ
ด้านข้างจะเอายาวหน่อยใช่ไหม
ใช่
โอเคก็จับมาสไลด์
เขาแต่ละที่
พอดีหูพอแล้วกันนะพอดีหู
จ้ะ
แต่ถ้าเป็น
ผมก็ช็อตเหลือเกิน
แล้วพี่จะดูออกว่า ตรงเนี้ยเขาตัด เขาตัดเขาต้อง เรา
นะครับลูกค้าก็ส่วนข้างหน้าผมมองว่ามันสั้นอยู่แล้วนะ
จะไม่ตัด
จ้ะ
สั้นอยู่แล้ว
อ่าดูเท่
เนี่ยพี่แต่แบบนี้ให้ฉันบ้างดิ ข้างหลังน่ะ
ทีนี้เราก็ฟันปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยวหน้าตัดสองคนนะ
รวมกันสองร้อยปี
ฟันปลา
เดี๋ยวเที่ยวหน้าพี่ไปทางใหญ่กับช่างอุ๊
ตรงนี้ ตรงนี้ที่มันหนาเนี่ย
ไม่ต้องรอกันนะ นัดพร้อมกันแต่ตัดคนละช่าง
แล้วก็ลด ตอมันออกนะเนี่ย
มาคันเดียวกับสามร้อยปี
ฟันปลาสับเป็นบางแล้ว ตัวเนี้ย
นี่เห็นไหมทำบ้านไว้อะยกบ้านไว้อย่างเงี้ยเสร็จแล้ว
สับเป็นบางไว้
ถ้าคุณบอกว่าไปทำพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้สบายใจแล้วพี่นั่งคนต่างๆไม่ใช่
มันไม่มีอะไรสบาย
สับเป็นบางนะผมอยากโศก
ทำแบบนี้
เมื่อ
เป็นคลื่นนะสับเป็นบางไว้
เมื่อคืนเองก็เมื่อคืนจัดการกับมัน
นะ สับบาง
แล้วทีนี้เราจะไปไหนไปไหนเราก็ไม่ต้องห่วง
กลับมาทำอีกนิดหน่อย
อืม
สุดท้ายก่อนรับ
สับให้บางนะสับให้บาง
ใช่ หรือถ้ามันที่
ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ
อยาก เข้าเข้าเข้าไม่ได้เข้า
อย่าชมเฉยๆมา
ในของพี่อย่างเงี้ย ก็จะมีอะไรที่
ด้านข้าง
ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้
ดูว่ามันหนาใช่ไหม
ตอนเนี้ยเออเวลาพี่เอาของออกมาแช่ข้างนอกอะใส่น้ำแข็งไว้อะ
สับ
แล้วเมื่อเช้าพี่ไปแช่อะไร
นี่มาใส่ถังผักพี่ไงที่พี่เอาเข้าตู้เย็น
ดูข้างหน้ามันยาว
แล้วไม่เอาไปแช่เยอะๆนะไม่เยอะๆ
มันหนาก็สับออก
ก็ ใส่
เดี๋ยวก็ละลายหมดอีกแบบพรุ่งนี้
ก็เหมือนกันนะอยู่เอ่อผักที่คุณเลือก
มันกันหายังไง
พอมันใส่ผักอะ ใส่ตู้เย็นอะ
ไม่ให้บางก็พอ
ดีนะไม่ใช่
สั้นอยู่แล้วเนี่ยตัดไปก็สั้นปล่อยไว้เลี้ยงไว้ก่อน
ผมมันมันไม่
เลี้ยงไว้ก่อนเห็นไหม
ถ้าใส่ฟรีซเย็นเลยครับ
ถ้าใส่ตู้เย็นนะ
รูปทรง
ผมถึงว่าร้านก๋วยเตี๋ยวมันให้มันใช้น้ำแข็งเหรอ
ผักนี่ถ้าอยู่อยู่ตู้เย็นข้างนอกนะ
อ่าด้านหลังดูด้านหลังครับ เอาใส่แว่นตานี้ เป็นไงมั่ง
ค่ะ สบาย
โล่งไหม
ใช่
โล่งคอทายาได้ดีอยู่
ค่ะ
ทายาก็น่าจะดีขึ้น
ค่ะ
ครับด้านข้างก็ยาวอยู่คัดหูได้ ลาไปก่อน บ๊ายบาย
เราเรา
แฟนแฟนช่างอุ๊
ชื่อทรงอะไร ชื่อทรง ด้านหลังเป็นรองทรงสูงนะ ใช้วงฟันเบอร์สองกับเบอร์หนึ่ง แล้วก็เปิดข้าง ขวา เป็นรองทรง เปิด ข้างขวา เปิด เปิดขึ้นไปเลย เปิดถึงไหนอะตรงจุดเถิก นะครับ ด้านซ้ายก็ยาวปิดหู แต่ช่างใหญ่สไลด์ให้บังแล้ว ก็คือทัดหูได้ นะครับ เป็นลูกผสมนะ มันไม่มีในตำราหรอก เราก็ต้องไป อัดยับไปตามสั่งเอานะครับ ช่างใหญ่ก็สอนหมดแล้วว่าเริ่มตัดยังไงทำยังไงนะ ให้ทุกคนได้เอาไปต่อยอด พัฒนาฝีมือให้เห็นเป็นแนวทางนะในการ ทำงานนะว่าจะทำงานยังไงให้มันง่ายขึ้น
อันนี้ซิก
ให้มัน
มีไว้เนาะ
ตอบโจทย์กับลูกค้านะ สำคัญมากนะ ไอ้เรื่องสีผมก็ค่อยให้ลูกค้าไปยอมเอา นะ
ไม่ยอมแล้วค่ะจะปล่อยเลย
ก็ปล่อยเลยนะ
ปล่อย
ปล่อยให้ขาวเหมือนช่างใหญ่เลยนะ
ปล่อยเลยค่ะ
ดี ดีครับ บ๊ายบาย